สวัสดีครับพี่น้อง มานี่ มานี่ สิพาพี่น้องมาเบิ่งในกะละมังตัวนี้นะครับพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นอยู่ในนี่นะครับ เป็นหอยโข่งนาเด้อครับพี่น้องครับ หอยโข่งนา หอยโข่งขี้กระต่ายแหละครับพี่น้อง แล้วแต่สิเอิ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหอยขี้กระต่ายเลยนะครับ หน่วยเขาจะบ่ใหญ่เด้อครับพี่น้อง หน่วยเขาสิขอรอแคแลอยู่ประมาณส่ำนี้นะครับ บ่ใหญ่ไปกว่านี้นะครับ โตบ่ใหญ่ แต่ว่านี่จะเป็นหอยโข่งเด้อครับเด้อ ซึ่งนะครับมันหายากพอสมควรเด้อครับพี่น้องครับ นี่ โตเขาก็สิประมาณนี้นะครับ โตใหญ่นะครับ นี่เป็นแม่เขานะครับ แต่ละพื้นที่นะครับ สมัยก่อนนั่นพอมีพอเห็นแล้วก็บ่อึดนะ ในบางพื้นที่นะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้นะครับ ก็แทบจะหาบ่เห็นบ่พ้อแล้ว สิไปพ้อก็คือหอยเชอรี่นะครับ แล้วตัวนี้มันแตกต่างจากหอยเชอรี่จั่งใด นี่ในกะละมังนี่จะเป็นหอยเชอรี่ครับพี่น้อง ซึ่งตัวนี้จะเข้ามาระบาดแล้วก็ลุกลามนะครับ บางพื้นที่เขาเจ้าบ่กินนะครับ ก็ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วแฮง แต่บางพื้นที่ที่เขากินก็แทบจะหากินก็บ่มีนะครับ มันแล้วแต่พื้นที่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้จะเป็นหอยปากกว้างนะครับ ในภาษากลางที่เขาเอิ้นเนาะ หอยเชอรี่นะครับ มันจะมีสีทองแล้วก็หอยเชอรี่ธรรมดาเฮานี่ครับ ความแตกต่างเด้อครับ ผมจะให้เบิ่งจั่งซี้นะครับ อันดับแรกก็เบิ่งนะครับ ปากเขานะครับ จะต่างกันเด้อครับพี่น้อง นี่วงวางนี่ก็ต่างกัน หน่วยเขาจะขดกว่ากันนะครับ แล้วก็เบิ่งตรงก้นนะครับ ตัวนี้มันจะลงลึกนะครับ หม่องร่องมันนะครับ ตัวนี้จะสั้นตื้นเด้อครับพี่น้องนี่ มันต่างกันอยู่แล้วนะครับ นี่ถ้าเบิ่งจั่งซี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหอยโข่ง ที่จริงนะครับ ตั้งแต่ดั้งเดิมอีหลีเนี่ยมันจะตัวใหญ่ส่ำกันกับตัวนี้แหละครับพี่น้อง ใหญ่จั่งซี้เลยนะครับ ซุมื้อนี้ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าก็หาได้ยากนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยนะครับ จะเอามาขยายพันธุ์นะครับ เอามาอนุรักษ์ไว้นะครับ ให้มันอยู่นะครับ ตัวนี้จะออกไข่เป็นสีขาวอยู่ในดิน แล้วก็ฟักเหมือนไก่นะครับ จำศีลฟักอยู่นำไก่เลยนะครับ เขาจะกกไข่อยู่นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมเคยเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยนานะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้นะครับ ย้ายมาอยู่อำนาจ ตัวนี้ก็จะเป็นแนวทางใหม่นะครับ สำหรับการเลี้ยง ผมจะเลี้ยงใส่บ่อดินนะครับ จะได้ผลดี เพราะว่าเขาต้องฟักไข่อยู่ในดินนะครับพี่น้อง ตัวนี้จะมีหลายรุ่นเลย มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ ถ้าเป็นหอยโข่งนาขี้กระต่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาจะเป็นเหมือนกับตะลอกปอกเปลือกนะครับพี่น้อง เหมือนกับอายุโดนแล้วส่ำนี่ก็ไข่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหอยโข่งเลยนะครับ หอยโข่งนะครับ สายพันธุ์หอยโข่งนะครับ เขาจะตัวใหญ่ จะเริ่มไข่ไปตั้งแต่ประมาณส่ำนี้ครับ บัดจะเริ่มไข่นะครับ เริ่มไข่ เริ่มผสมพันธุ์ประมาณส่ำนี้นะครับ จะตัวใหญ่กว่ากันนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็บ่ต้องสืบเลยครับว่ารสชาตินะครับ ได้รับความนิยมตลอดกาลนะครับเด้อ บ่แพ้หอยปังเลยนะครับ แซ่บนะครับ เป็นหอยโข่งนาธรรมชาติครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ แต่ละตัวก็จะออกลวดลายไปคือกัน บางตัวก็จะเป็นสีโทนเลย